อันนี้บอนนานะคะ เป็น คชสี มรกตนะคะ นี่ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ ต้นใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ เป็นบอนนาไทย เป็นบอนนาไทยนะคะ นี่ ลำต้น ต้นจะใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ใต้ใบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยเลย อันนี้อะตอม นะคะ ส่วนอันนี้ ดำมืดเลยก็คือแบล็คคอรัลนั่นเองนะคะ ใบใหญ่นะคะ อันนี้ มูชิโต้ สวยเลยนะคะมูจิโต้ และส่วนอันนี้ ลูกของมิลกี้นะคะมิลกี้เวย์ ส่วนอันนี้ เลมอนนะคะเลมอน แล้วก็ไวท์ลาวา อันนี้ไวท์ลาวานะคะ นี่ลูกดกเลย อันนี้เป็นแมงมุมแองเจิลนะคะ แมงมุมดำ ส่วนอันนี้คือฟาโล ฟาโลนะคะนี่ลูก เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ แมงมุมแองเจิลเหมือนกันนะคะ เป็นแมงมุมทอง สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นบอนนาไทยนะคะ เป็นบอนนานครยอดทองนะคะ ซึ่งพบในบอนนาทั่วไป ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะดูใบ นี่ สวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น บอนนานะคะ เมื่อตะกี้ที่ถ่ายต้นแม่ไปนะคะ อันนี้ลูกของเขาหมดเลย ส่วนอันนี้เป็นไทเกอร์นะคะ และส่วนอันนี้ ราชาแห่งป่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นอะโลคาเซียนะคะ อันนี้เป็นเมจิกกายค่ะ ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไฮไลท์นะคะ เป็นพิงค์ชมพูนะคะ พิงค์ชมพูอันดามันนี่ ซื้อมาแพงมากเลยค่ะต้นนี้ นี่ลูกของเขานะคะ และส่วนอันนี้มิดไนท์นะคะ มิดไนท์ มิดไนท์ลำต้นจะเป็นสีดำนะคะ วันนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะถ่ายเพิ่มให้นะคะ มีเยอะกว่านี้นะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ กดตาม Subscribe ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ